สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคำนางในช่อง khamnang Story วันนี้นะคะเรามาที่ขอนแก่นวันนี้เรามากินอาหารที่ที่ไหนกันเนี่ย
อำพรแหนมเนืองค่ะ
แอมอำพรแหนมแหนมเนืองนะคะ ทุกคนมากินกับใครอยากรู้ใช่ไหมวันนี้เรามากิน เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะเรามากับนี่เลย นี่ค่ะ พี่จิ๊บทอยที่เล่นนะคะนางฟ้าเพย์ฟูเอนเจอร์แล้วก็พี่อีทโอ channel นะคะ
ที่ใจขี้เล่นเพย์ฟูเอนเจอร์ว่าซั่น
เออ ทุกอย่างเลยทั้งทิปทอยขี้เล่นทั้งเพย์ฟูเอนเจอร์นะคะมาครบองค์เลยนะคะ แล้วก็มากับนี่ค่ะ อันนี้เพื่อนร่วมทางนะคะ ขอแนะนำตัวค่ะ
ทำเลยจับทำเลยทำยัง
พี่ส่อมไหม
ชื่อส้มนะ
ทำยัง ทำทำเลย
ขำๆอ่ะ
คำขำไอเมนูนะคะทุกคน อันนี้คือทำคลิปนะคะอืม อันนี้สั่งมาเหมือนกินทั้งหมู่บ้านนะคะทุกคน
หิวไงไม่ได้กินข้าวเช้าหิวอย่างแรง โอ้ยไม่เป็นไรเหลือแล้วก็ห่อนะ
ต้อง พี่คะทุกคนคะสั่งเนี่ยดูตัวพี่เขาสั่งนะคะพี่เขาตัวนิดเดียวสั่งเต็มตัว มาทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ
เจ้าของร้านมาด้วย
ไปเลย
อะไรนะ มันต้องมีคลิปซ้ำเดี๋ยว
มันไม่
ต้องมีเรื่องเดียวกัน
พี่
ก็ถ่ายคนละอันคนเนาะทีละอันทีละอัน
เข้าใจอยู่แล้วตอนนี้พอสมมติว่า
ก็จะถ่าย
สมมติว่าลงมือว่าเดียวกันเนาะมือเดียวกันเอ้า ความหมายความหมายของเพื่อนเพื่อนที่เรามาดูเอ้า เอ้าอย่างวะ เออ คนอื่นเขาไม่รู้ คนอื่นเขาไม่รู้หรอกแต่เรานี่แหละ
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจ กันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ